นี่นะครับ ไอ้ตรงกระจกที่เราไม่ได้ใช้ น้ำอัดลมนะครับก็จะ เวลาโดนน้ำก็จะทิ้งคราบน้ำนะครับหรือว่า เป็นหยดน้ำนะครับเห็นไหมครับก็จะ ทิ้งอยู่อย่างนี้นะครับ ส่วนไอ้ที่เราใช้น้ำอัดลมนะครับ ก็ไม่มีหยดน้ำเลยนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำการขัดกระจกรถยนต์นะครับเพื่อ ที่จะให้เขาเงางามแล้วก็ กันน้ำนะครับ ก็อุปกรณ์เรา จะมี น้ำอัดลมนะครับ นะครับเป็นน้ำอัดลมค่ายน้ำดำนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดน้ำให้ดูนะครับ อ่าเราไม่ต้องฉีดน้ำครับเราจะฉีดน้ำอัดลมเลยนะครับ นะครับเราก็จะฉีด น้ำอัดลมไปเลยนะครับ แล้วก็จะเช็ดตามด้วยฟองน้ำนะครับแล้วก็ซับ อีกทีหนึ่งด้วย เป็นผ้าเช็ดรถหรือผ้าชามัวนะครับ ครับเราก็จะเช็ดด้วยฟองน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับระหว่าง ใช้น้ำอัดลมกับไม่ได้ใช้ ผลจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเราก็จะ เช็ดให้ทั่วนะครับ นะครับหลังจากที่เราฉีดแล้วก็เช็ดด้วยฟองน้ำนะครับแล้วก็เช็ดแห้งด้วยผ้าเรานะครับ ก็จะ รู้สึกว่าจะดำ นวลนะครับ นะครับ นี่นะครับผลที่ออกมานะครับก็จะ กระจกเราก็จะใสแล้วก็นวลดำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กันน้ำด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการฉีดน้ำนะครับ สังเกตดูนะครับน้ำเขาจะไหลไวมากนะครับ เพราะว่า กันน้ำแล้วก็จะแห้งเลยนะครับ นี่ครับน้ำเขาจะไหล เร็วมากนะครับเรามาดูไอ้ที่เรายังไม่ได้ทำนะครับ นี่ นี่นะครับ ที่เรายังไม่ได้ขัดนะครับ เขาก็จะไหลช้ากว่ากันนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะทิ้ง หยดน้ำไม่ให้ดูนะครับ ส่วนที่เราทำนะครับ ก็จะ ไหลเร็วแล้วก็จะไม่ทิ้งคราบน้ำหรือหยดน้ำให้เห็นนะครับ นี่ครับก็ จะไม่ทิ้งไว้ให้เห็นนะครับ นี่ ที่เราไม่ได้ใช้ก็ยัง มีหยดน้ำให้เห็นอยู่นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ